วันผู้ใหญ่ เมื่อวานเป็นวันเด็ก วันนี้ต้องเป็นวันผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ทำอย่างไร ร่างกายใหญ่ขึ้นก็ต้อง ต้องทำอะไรที่มันใหญ่ๆขึ้นนะ เวลาจะพูดก็พูดสิ่งที่มันใหญ่ๆขึ้นกว่าเด็ก เวลาคิดก็คิดสิ่งที่ใหญ่ๆขึ้นกว่า อย่าคิดเล็กๆ อย่าคิดแคบๆ คิดให้ดี คิดให้เป็นผู้ใหญ่ คิดแบบมีวุฒิภาวะ แล้วก็มีปัญญา ใช้ปัญญาให้มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ย ต้องเอาปัญญามาใช้กันเยอะๆ ปัญญาไม่ใช่เขามีไว้เพื่อแกงกินต้มกิน แต่มีไว้เพื่อคิดแก้ปัญหา เพิ่มพูนปัญญาขึ้นมาแสวงหาความรู้ สิ่งใดที่เราทำมาแล้วคิดว่าเราเก่งแล้วก็อย่าอย่าหยุดอยู่แค่นั้น คิดว่าเรายังเก่งได้อีก ก็เรียกว่า คิดต่อยอด พอคิดต่อยอดใช้ปัญญา มาเสริมเข้าให้ ทำให้สิ่งที่คิดได้นั้น มันสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เหมือนเขาคิดเครื่องยนต์ คิดเครื่องยนต์แล้วก็ทำรถยนต์แล้วก็ทำรถไฟ ในที่สุดก็คิดทำเครื่องบินขึ้นมา เครื่องบินโดยสารได้คนเดียว เดี๋ยวนี้ก็ทำโดยสารได้เป็นสี่ห้าร้อยคน ก็เรียกว่าคิดต่อยอด หรือโทรศัพท์เมื่อก่อนก็คิด ต้อง อยู่ที่บ้านนั้นโทรศัพท์ได้ แต่ปัจจุบัน ถือไปได้ใส่กระเป๋าไปได้ พกสองเครื่องสามเครื่องก็ไม่หนัก เพราะฉะนั้นก็ คิดต่อยอดมา และใช้ปัญญาสร้างสรรค์ สร้างเสริมสร้างสรรค์ ต่ออย่าท้อแท้อย่าคิดว่าโอ้ยเราได้แค่นี้หมดแล้ว ไม่หมดนะตราบใดที่เรายังไม่ ละความเพียรพยายาม เราคิดต่อยอดไปเรื่อยๆนี่มันจะได้สิ่งที่ใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็เป็นผลผลิต ผลผลิตนั้นเขาเรียกว่านวัตกรรม เพราะเราคิดขึ้นได้เองเนี่ยเป็นของใหม่ กรรมใหม่งานใหม่เรียกว่านวัตกรรม ชาวนาชาวสวนก็คิดได้ นักอุตสาหกรรมก็คิดได้ นักกฎหมายก็คิดได้ นักการศึกษาก็คิดได้ คิดสร้างสรรค์ก็แล้วกัน ใช้ปัญญามาสร้างเสริม ประสบความสำเร็จได้แน่นอน ผู้ใหญ่ก็คิดอย่างผู้ใหญ่ ใช้ปัญญาอย่างผู้ใหญ่นะ สวัสดี